สวัสดีจ้า มามามาเมื่อนี้เกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องคะอยู่แต่น้ำวิถีของคนเกี่ยวนี่แหละวิถีตีนตะขาบนะคะ อ้าว อ๋อ เมื่อนี้เกี่ยวข้าวพ่อใหญ่บัว เอ้ยหัวหน้าจรอยสายจวด เอ่อกึ่งลมกึ่งยืนนะจ๊ะ อ่ะ ค่อยๆลงงามๆงามๆดีๆ พ่อใหญ่บัวยางต้อมเขาไว้ทาแล้ว ไปไปเลย โอ้ มันนี่คืออบอ้าวแท้เนาะพี่น้องเอ้ยแดดบ่จ้าแดดจะเป็นสีเอาอ้าว โอ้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 สิลมไปถึงคนซะนะอีไงบัวสัน น้องเล็กก็มาอยู่ค่ะแต่บ่ทันลง ให้อ้ายเขาเปิดทางก่อน ให้พี่จรอยเปิดทางไว้ให้ก่อน ลูกพี่เดินหน้าลูกน้องตามหลังมา <laughs> โอ้ย โอ้ยฮอนฮอนฮอนคือเอาเหรอ เอาบักคักเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ก็ก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้เจ้ผึ้งมัวแต่ขับรถบดอยู่ เออเสร็จจากรถบดมาถึงเขาก็ลงนาฝากฝากฝั่งนี้พอดี นี่เราก็ รีบเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกคนนะคะนี่มันจะเป็นความทรงจำของเราในแต่ละฤดูกาลเนาะ เออฮอดฤดูกาลเกี่ยวเขาเฮาก็เกี่ยวเขาเอาคักๆฮอดฤดูอัน ขุดเฮาก็ขุดตะพื้ตะพื้ไปเลยเอา จวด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 ไปเลยลูกพี่ อันน่ะโอ้ย ควันควัน ลืดเอาลืดเอาคนนะพี่น้อง นี่ ทำดีทำไวได้ไปต่อ <laughs> เอออีหลีแล้ว อ่าเล็กทะเลซ่ามาแล้วอุ๊ย ลงเลยลงไปลงไป เบาเบาไปเบาไป ทะเลซ่าเล็กทะเลซ่าเล็กคูโบต้า เอาอันปานนั่นละ เขาปีนี้งามงามพี่น้องเอ้ยหนาตึบดีคักเลยไป โอ้โอ้ อ้าว ตาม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 ไปตามไป โอ้ย อืม เป็นกำลังใจให้ทุกสายงานอาชีพเด้อค่ะพี่น้องค่ะท่านใดที่ได้เกี่ยวข้าวก็ ให้ได้อัน เขาเรียกว่าหยัง อย่าให้ได้มีอุปสรรคเออให้เกี่ยวราบรื่นลุล่วงไปเด้อ เอฟ ซี ของเจ้ผึ้งที่ทุกคนทุกท่านที่เฮ็ดงานบ่ว่าอาชีพใดๆเป็นกำลังใจให้เสมอไปค่ะทุกคนค่ะเนาะฮู้อยู่ว่าเมื่อยฮู้อยู่ว่าลำบากฮู้อยู่ว่าท้อแท้แต่อย่าท้อถอยเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เออสู้ไปพร้อมๆกันกับเจ้ผึ้งกับหัวหน้าจรดกับทีมงานเรืองแสงไปนำกันเด้อท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้อาจจะมีกำลังบ่บ่ค่อยมีกำลังใจให้ได้รับกำลังใจจากเจ้ผึ้งเด้อทุกคนค่ะอืมเบิ่งคลิปนี้ก็ ให้ม่วนซื่นไปบ่ต้องเครียดบ่ต้องหยังเด้อให้พอได้หัวได้แซ่บกันไปเด้อให้ได้รับพลังบวกจากเจ้ผึ้งหลายๆเนาะเพราะว่าเจ้ผึ้งจริงใจที่สิมอบพลังบวกให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะแม่นบ่บ่บ่มีความรู้สึกว่าแล้วแต่เธอหยังเสียบ่เด้ค่ะมีความห่วงใยในความใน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  เอฟ ซี ของเจ้ผึ้งสู้คู่สุคนค่ะ อืมแล้วก็คอมเมนต์มาได้เด้อเขาคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ อาจสิตอบช้าแน่เด้อค่ะเพราะว่า <laughs> ลางเทื่อก็แล่นแล่นเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเบิ่งหยังให้เขาจังซี่นะคะเออหาข้าวหาน้ำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้นะคะก็ อ่าเข้ามาคอมเมนต์ได้ค่ะติชมได้อยากให้เจ้ผึ้งเอ่อ บรรยายแบบไหนเปลี่ยนอะไรยังไงเงี้ยบอกได้นะเจ๊ผึ้งไม่เคืองไม่เคือง เอฟ ซี ของเจ๊ผึ้งค่ะเนาะจะขอบคุณมากด้วยซ้ำที่ เอฟ ซี มี มีน้ำใจที่ แบบอยากติชมเราอ่าอย่างเงี้ยได้ค่ะได้เจ๊ผึ้งยินดีน้อมรับเนาะน้อมรับในทุกทุกท่านค่ะเนาะขอบคุณทุกการติดตามจริงๆเนาะเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยไปเนาะตั้งแต่เอ่อ หัวหน้าจร๊ย CATซิ่งเนาะจากที่บินไป <laughs> เข้าไปใช้งานไม่ได้ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้ง CATซิ่งในช่องที่สองของเราก็ยังมี เอฟ ซี ที่น่ารักตามมาให้กำลังใจเจ๊ผึ้งและหัวหน้าจร๊ยเรื่อยมาอยู่ขอบคุณจริงๆนะคะ เนาะ ชื่นใจชื่นใจที่ เอฟ ซี ไม่เคยทิ้งหัวหน้าจร๊ยและเจ๊ผึ้งและทีมงานเรืองแสงเอ้ยเพราะว่าเจ๊ผึ้งไม่ค่อยได้ไปถ่ายใครเนาะหลายๆท่านก็จะรู้อยู่ถ้าติดตามมาจากคลิปก่อนๆหน้านี้เมื่อหลายปีนี้ก็เพราะว่าเจ๊ผึ้งก็อยู่ในทีมงานเรืองแสงเนาะหัวหน้าไปตรงไหนก็คือจะได้ถ่ายแต่หัวหน้าและทีมงานอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายในทีมอื่นให้ทุกคนได้ชมบางทีก็รู้สึกว่าอืมก็ เอฟ ซี กลัว เอฟ ซี เบื่ออะไรอย่างนี้นะแต่ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าใจเข้าใจเจ๊ผึ้งและหัวหน้าจร๊ย อืมวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ <laughs> เมามอยซอยเก้าให้กำลังใจกันเรื่อยไปค่ะเนาะโอ้ยชื่นใจทุกคนทุกคนทุกท่านนะคะเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องของดิฉันทั่วทิศทั่วไทยทั่วโลกเลยอืม ให้มี ให้มีความสุขในทุกๆวันเด้อให้พลังบวกไปแล้วเด้อนี่อ่ะแขนหับเด้อกับพลังบวกจากเจ๊ผึ้งนี่ มันนะสายจวดกับสองคนนั่นก็ได้รับพลังงานจากเจ๊ผึ้ง อ่าเจ๊ผึ้งให้ให้กำลังใจทุกเช้าค่ะอืมให้เขาสู่ให้เขาเฮ็ดไปเพราะว่ามีอย่างสิให้ฝ้าบอกพี่ผึ้งเลยผึ้งช่วยได้ถ้าช่วยช่วยได้จัดเลยค่ะเจ๊ผึ้งยินดีช่วยให้เออมีอะไรบอกกันได้ค่ะเนาะขอบคุณทุกท่านติดตามนะคะแล้วจะเจอกันในคลิปหน้าเด้อมันนี่ก็สิเกี่ยวข่าวเบิดมือล่ะค่ะทุกคนค่ะยานฝนตกกระพองได้เอาอ้าวบักคักเลยเนาะไปบายบายแล้วเด้อ แล้วจังพบพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ